นี่ป้าจะทำผัดมักกะโรนีจ้า มักกะโรนีป้า <coughs> ต้มแล้วนี่ มักกะโรนีแล้วก็ป้าไม่ใส่หมูนะใส่ลูกชิ้น ลูกชิ้นหมู ก็แครอท แล้วก็มะเขือเทศ ต้นหอม แล้วก็กระเทียม ป้าไม่ได้ ใส่หอมใหญ่นะ แล้วแต่ความชอบนะ ป้าชอบแบบนี้นะป้าไม่ชอบหอมใหญ่ เดี๋ยวไปดูป้าทำนะจ๊ะ เครื่องปรุงป้าไม่ได้วางนะ เจียวกระเทียมจ้า ใส่แครอทแล้วจ้า แครอทกับไม่นั่นต้น หัวของต้นหอม ใส่ลงไปเลย สีดำๆนี่กากหมูนะจ๊ะ กินไม่ไหว ใส่ลูกชิ้นจ้า ฝนตกแล้วจ้า เดี๋ยวป้าจะปรุงก่อนนะ ซอสปรุงรสจ้าฝาส้มจ้า น้ำปลานิดหน่อยจ้า น้ำปลา ฝนตกฝนตก ซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศ1 ช้อนนะจ๊ะ ซอสพริกจ้าซอสพริก ซอสพริก1 ช้อน ใส่ลงไปเลยจ้า ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ ใส่มะเขือเทศจ้า น้ำตาล ก็จะใส่3 ช้อนชานะ ผงปรุงจ้า ได้ยินไหมเอ่ยฝนตกขอโทษด้วย ผงปรุงจ้า ช้อนชาจ้า เดี๋ยวชิมรสก่อน ขอชิมกันนะ ก็เติม ซอสพริกนะ นิดหน่อย เติมน้ำปลาหน่อยนึง ใส่พริกไทยจ้า ไม่ชอบไม่ต้องใส่นะใส่นิดหน่อย ใส่ต้นหอมจ้า ต้นหอม ต้นหอมป้ามีน้อยป้าก็ใส่น้อยนะ ใส่ต้นหอมแต่งหน้าจ้ะ เดี๋ยวป้าชิมอีกรอบ ชิมที่ติดตะหลิวอยู่นี่แหละ นี่นะที่ป้าจะชิม ได้จ้ะ เดี๋ยวป้าจะตักใส่จานเสิร์ฟนะ ตักจ้า ตักเสิร์ฟแล้วจ้า น่ากินมากเลย ผักนี่ใส่ตามชอบแล้วนะ เก็บมาในครัวใส่ป้า มีแล้วก็ใส่ไปแค่นั้นแหละ มันก็ใส่ได้หลากหลายอยู่ใส่เห็ดใส่อะไรใส่ได้หมดเลยถ้าเราชอบนะ เสร็จแล้วจ้า ป้าตักเสิร์ฟแล้วนะ ผัดมักกะโรนีป้า ถ้าคลิปนี้ชอบถูกใจกดติดตามมาแล้วก็แชร์ให้ป้าด้วยนะ จบคลิปแค่นี้จ้า ฝนตกจ้า